วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง ได้รับการประสานจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่น บ้านโนนสว่าง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ว่ามีโคกระบือของประชาชนในพื้นที่ ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานไปยังปศุสัตว์อำเภอออกตรวจสอบ สาเหตุการตาย พบว่าเป็นโรคไข้ขาแข็ง โรคที่พบในโคกระบือได้ทุกอายุ แต่ลูกโคอายุต่ำกว่า หก เดือน มักไม่แสดงอาการ กองสาธารณสุขจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบ และทำการพ่นยาฆ่าเชื้อในเบื้องต้น และประสานปศุสัตว์อำเภอตรวจสอบต่อไป กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง รายงาน
บ้านครับเดียวกับลูกท้าย บันทึก ประจำวัน บ้านน่ะ แม่น